เอ้ยเดี๋ยวจะ escape แค่นี้ก่อนไหม
เอาแค่นี้ไหมหรือจะเอาอีก
เอาเอา escape ก่อน ออกเสียงแบบให้น้อยๆเลยเพราะว่าไอ้เกมหาเนี่ยเวลาแบบเจอ
เสียงมันดังเหรอ
alert อะมันจะดังมากเลยเว้ยตอนมันขึ้นไอ้นั่นอะ
ดังขนาดไหนดัง
เอาชิบหายแล้วกูตั้งค่าตรงไหนเนี่ย
คล้ายๆเปีย
ดังขนาดไหนวะ
กดกดมอกดมอ
ตับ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 ปะ
มอขวาบน
โอ้ยเหี้ยเชี่ยนี่มันทีมปล้นสะดมของแห่งชาติเลยว่ะ
ตับตับตับ
จอมโจรชาติเลยว่ะ
เพลงอะปิดไปเลยมันไม่มีหรอกเพลง
กดมอมัส master volume เหลือสักเหลือสัก
เพลง
ครึ่งหนึ่งสักครึ่งหนึ่งสักครึ่งหนึ่งครึ่ง
อ่า สักครึ่งหนึ่ง
ครึ่งครึ่งหนึ่ง
มึงมึงโอเคป่าวะมึงโอเคป่าวะ
ครึ่ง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 หนึ่ง
มึงมึงโอ
เออ
ครึ่ง
เคป่าวะ
เออ
หนึ่งอะ
เออเออ อะไรตาตาเออเออเออ เออเออ เอาไป
มึงมึงโอเคป่าวะ มึงรู้ว่าไอ้เหี้ยฟิวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันติดโรคเอียเลฟไปแล้วเว้ยมันเห็นทุกครั้งเลยสัส กูด่าทุกครั้งที่เข้า Discord อ่ะมันเป็นเหี้ยแล้ววะ
เอาไม่ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วขอโทษขอโทษ มัน
ขอโทษครับขอโทษครับ
ใครเล่นเลฟกูกูกูด่าเลยกูด่ากลางที่กูยิงกูยิงปืนเลย
ขอโทษครับ <laughs>
มึงมึงเอียเลฟอยู่คนเดียวอ่ะ
ไป จอมโจรทั้งหลายลุยเว้ย
ฟังลุงบอลไว้ลุงบอลคือคนที่เสียนั่น
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เอาเอาไม่รู้มันยิงเองมันยิงเอง
จบแล้วเว้ยเฮ้ย
ยังไม่ได้หยิบปืนเลย
จบแล้วเว้ย
เชี่ยนี่เชี่ยนี่
กด กดอะไรหยิบปืนอ่ะ
จบแล้วเว้ย
กดมึงกดคลิกซ้ายกดกดกดคลิก
เอาคลิกซ้าย
เชี่ยนี่เชี่ยนี่
ซ้ายที่พระนี่เลยที่ผนังนี่เลย
เชี่ยนี่
ไอ้
กู
จบแล้วเว้ย
ยังไม่ได้
ยิงกูยิงกูยิงกูยิง
ยังไม่ได้หยิบปืนเลย
ลองปืนเลยน้องลองปืนลองปืน ลองเฮียนี่เฮียนี่
ลุงบอลเดี๋ยวเราทำ objective กันไปปล่อยพวกนั้นมันบูไป
ไปไปลุย
ไป
มามากูกูคุ้มกันเองกูคุ้มกันเอง
กูยังเอา
ไปไปไปกูกูกูทำเอาเจทีเองกูทำเอาเจทีเอง
กูยังเอา กูยังเอา เอ้ยจริงเหรอมึงเก่ง เหรอ
Left mouse button
ไปยิงขึ้นฟ้าปล้นปล้นปล้น
ไอเอิร์ธ
กูกูยังไม่ออกจากรถเลยกูยังไม่ออกจากรถเลยใจเย็นเพื่อน
ไอเอิร์ธไอสัตว์กูกูมันบอกว่า left กด left mouse เพื่อเพื่อมัดตัวประกันแล้วไอเฮียกูยิงเอวมันเบี้ยวเลย
เอามึงก็เลยเบี้ยวตามเอวอะไรเงี้ยเหรอ
เอ้ยตำรวจมา
มึงก็ยิงสิ
ช่วยกูยิงดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
และและไอเทพสงครามมันไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย
เทพสงครามไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียนี่ใครอ่ะเฮียนี่ใครอ่ะ เฮียบอลมันทำเฮียอะไรอ่ะ
เอา objective เว้ย
เจ้า
เอาเอาเอา objective อยู่เว้ย ไขประตูอยู่เว้ย
ตำรวจไอเวนเข้ามาแล้วตำรวจละ
เฮ้ยกูตบหัวเฮียบอลได้ด้วยโคตรเท่เลยอ่ะ
คือเหี้ยอะไรคือเหี้ยอะไรก่อน
มึงลองกดเบอร์สามดิแล้วมึงเห็นมือมึงสะบัดเมาส์ตบหัวแม่งอ่ะ
เหี้ยเสียงเกมแม่งดังจริง เดี๋ยว
เฮียบอลมึงโดนกูตบหัวเจ็บปะมึงเจ็บปะ
โอ๊ยโอ๊ยกูโดนกูโดน
มึงเจ็บปะ
ไม่เจ็บเลยวะ
ไอ้เฮียมึงหัวแข็งเหรอไอ้สัตว์หัวแข็งเหรอเฮียนี่เฮียนี่
เฮ้ยกูกูไอ้เหี้ยกูโลกูโลเจ็บกูเจ็บ
เฮียนี่ เดี๋ยวดิมึงเดี๋ยวดิมึงเดี๋ยวดิเร็วๆดิเพื่อนเพื่อนเรากำลังเสี่ยงตายอยู่ข้างล่าง
ปากทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกูไฟ
มึงใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่าดิเพื่อนเรากำลังเสี่ยงตายอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยไอ้บอลมึงเอาดิ
เรามาช่วยมันดี ก็เรามาช่วยมันดี
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยไอ้เหี้ย
ไปเก็บบัตรเครดิตไป
กู โอ๊ยโอ๊ยกูเจ็บกูเจ็บกู
ไปไปไป ไป
ไอ้สองตัวนั้นไอ้สองตัวไอ้สองคนนั้นทำอะไรอยู่
เจ็บ กูเจ็บกูเจ็บกูจะตายกูจะตายไอ้เหี้ย
ไอ้บอลบัตรเครดิตเร็ว บัตรเครดิตอยู่นี่บัตรเครดิตอยู่นี่ไหมเข้าห้องนี้ไหม
กูพลิกล็อกประตูอยู่พลิกล็อกประตูอยู่
ไอ้พี่ไอ้นี่อยู่ power block อยู่นึง
กดกดอะไรกดอะไรรู้ละกดอะไรรู้ละ
ว่า
มีด้วยเหรอ
คลิกซ้ายไป
เอ้า
ทุกอย่างทุกอย่างเกมนี้คือคลิกซ้ายหมดเลยทุกอย่าง
มึงมาปล้นธนาคารเพื่อนแล้วมึงมีด้วยเหรอคืออะไรวะเขาคือคำถามอะไรวะ เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยนี่เกมปล้นธนาคารจริงปะเนี่ย
มัน คลิกซ้ายทุกอย่างคลิกซ้ายไว้
โอ้ยกูจอห์นวิกว่ะไอ้เหี้ยกูโดนยิงทุกดอกเลยอะ
ไอ้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาโดนตัวกูอย่า
ไอ้นี่
จอห์นวิกเหี้ยอะไรโดนยิงอะไร
มาโดนตัวกู
ไอ้มันมีรูปแม็กอยู่อะมันจะมี
<laughs>
จอห์นยิงจอห์นวิกต้องยิงมันไม่ใช่ไหม
รูปแม็กอยู่อะ
กูยิงมันแล้วมันเข้าก่อแม่งแล้วเป้งเป้งเป้งเลยเนี่ย
มึงก็ยิงหัวมันสิ
กูยิงอยู
กูพลิกล็อกประตูอยู่แป๊บนึง
จอ่ห์นวิกเหี้ยอะไรวะจอห์นวิกกระจอกใช่
มึงมึงคุ้มกันกูหน่อยเว้ย
ไอ้เอ้ยมึงโดนยิงไอ้เอ้ยมึงโดนยิงรัวๆเลย
ช่วยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูพลิกล็อกประตูอยู่
กูเยอะอยู่ กูเยอะอยู่
เชียร์เหี้ยอะไรเนี่ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
กูเยอะอยู่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วกระเป๋าอยู่ไหน กระเป๋าเฮ้ยกระเป๋าเอ้าชิบหาย
ฮัลโหล ปล้นมันด่วน
เฮ้ยกระเป๋าหาย นี่นี่เนี่ยมีมีงาน
อย่างนั้นนะไอ้นี่ไง
เฮ้ยเฮียเอ้ยหัวรูตัวกันตายห่าหมดแล้วเว้ย
ทุกอย่างทุกคลิกซ้ายทุกอย่างเลย ไม่จบด้วยที่ด้วยคลิกซ้ายไป
โอเคโอเค
อีกาเราทำเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมีหนู
เอ้ยเดี๋ยวเอากระเป๋า
เออ
แล้วกระเป๋าอยู่ไหนอ่ะ
เพิ่ม
นี่นี่
เฮ้ย
หยิบยังไง
วางดีๆดิ
กูหยิบอยู่ กูหยิบ
มือมึงมือมึงโอเคป่าวะ
มือมือมันหลวมอ่ะ
กูถือกระเป๋าให้กูถือกระเป๋าให้อ่ะหยิบหยิบมาหยิบมาใส่หยิบมาใส่เร็วเร็ว
ไอเวนมึงวางเถอะไม่ตำรวจมา
หยิบอยู่หยิบอยู่
ไอ้มันใส่ไม่ได้มันติดมือ
เฮ้ยตำรวจมา
หยิบอยู่หยิบอยู่ หยิบอยู่ พวกมึงสู้ไปนะหยิบอยู่
ตำรวจมา
ตกเต็มพื้นเลย
ไอพวก
หยิบอยู่หยิบอยู่
ไอพวกโจรกระจอก
ไอ้เหี้ยโจรง่อยไอ้สัสโจร
ไอ ไอ
เหี้ย
ไอพวกโจรกระจอก
โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
เชี่ยจบจบปล้นนี้กูไปซื้อเฟอร์รารี่แล้ววะ
จบวันนี้กูจะไปซื้อไอ้นี่ว่ะ
รับศพเหรอ
ซื้อซื้อซื้อฟาร์มแล้วก็จะขายไอ้นี่ขายอาหารสัตว์อะ
นึกว่าฟอกเงินซะอีก
มึงมึงใช้ชีวิตสมถะจังวะเหี้ย
มึงคนมาปล้นจริงเหรอวะเนี่ย
กะมึงกะเอาแบบกะเอารอบเดียวเลยเหรอแบบรอบเดียวแล้วเลิกเลยเหรอ
ชิบหายแล้ว
เหี้ยแม่ง
เฮ้ยเหี้ยความคิดกูสิ้นคิดว่าไปปะวะ
เอ๊ะ ไอ้ได้ได้ลองคลิกขวาวะ
สมถะ เอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิด
ตอนถือปืนอะ ตอนถือปืนได้ลองคลิกขวา
อุ้ยเอ้า
อืม
เชี่ยกระสุนหมดเชี่ยทำไงดีเนี่ย
มึงกดคลิกซ้ายตรงไอ้เนี่ยตรงพวกกองกระสุนน่ะมึงจะได้กระสุนเว้ย
อ๋อกูได้กระสุนแล้วมา จะยิงเจาะหัวมึงทีละคนเลย
เฮีย
เอ้ยทำไมตามทำไม ทำไมตามมันลดวะ
เหี้ยเก่งจังวะ
เฮีย
เทพสงครามไอ้สัส
เอ็งเก่งยังไงเอ็งเก่งยังไง
เฮีย ก็กูใครกูใคร กูใคร กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงมึงรู้ปะล่ะ
อ๋อไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยกระเป๋าไปไหนหมดวะ
อยู่อยู่ในอยู่ใน
อยู่อยู่ในรถเนี่ย
มึงเอาออกมาดิ
อยู่ในรถเนี่ย
อยากรวยกันไหมเนี่ย
อยู่ตรงนี้อันนึง
มักน้อยกันจังวะมานี่
อยู่ตรงนี้อันนึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยเหี้ยแหลกแหลกเหี้ยแหลกแล้ววะ
มานี่ โอ้ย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 ไอ้
อ้าวเกมเกม crash ดิเกม crash
เออเออเกิดอะไรขึ้นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกมแคส
ไอ้บอลไอ้บอล
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก
เกมแคส
ไอ้บอลไอ้บอล
ค้าง
ไอ้บอล
ไม่ไม่ไม่ใช่เกมค้างไม่รู้ไม่รู้
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้เฮียบอลมึงทำเฮียอะไรของมึง ไอ้บอลทำอะไรสักอย่างนี้
ไม่ไม่รู้ไม่ใช่ปิงเว้ย
ไอ้เฮียอ่ะเรียบร้อยเกมเด้งแน่เกมเด้ง
ไม่รู้มันไม่ใช่ปิงเว้ย
เหี้ย
แน่
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอลเรียบ
ไอแขนหาย
เรียบร้อยเกมมึง
ไอไอแขนหาย
ไปแล้วเว้ย
เฮียกูไปรับโดดแล้ว
แขนทุกคนเลย
เฮ้ยถือว่าเรา
เออเรียบร้อย host left the game ไปเปลี่ยน
ถือว่าเรา เรียนเรียนรู้ระบบแล้วไงคือเราเราจะเป็นละ
อ่าเป็นละเป็นละ
เปลี่ยนเปลี่ยน host เลยเปลี่ยน
เป็นละ
host เลยเปลี่ยน host เลยเรียนรู้ระบบแล้วเปลี่ยน host เลย
เราว่าเราเดี๋ยวเราจะชนะแล้วเว้ย
เหี้ยกูร้อนเงินกูร้อนเงินเร็วเร็วเร็ว
ร้อนเงินร้อนเงิน
เรา
เร็ว
ร้อนเงินเร็วๆกดเลย
เร็วกูร้อน
มึงกด ready สิมึงกด
กดดิกดดิ
ready สิมึงกด
กดดิ
ready สิ
กด
เร็ว
กดแล้วกดแล้วเร็วเร็วเร็ว
มึง
โหลด
กด ready
กดดิ
โคตรฮาเลยเนี่ย
สิ
กดดิ
กดดี
มึงอะกดไอ้
กดกดตรงอ้าว
ไอ้ฟิวมึงอะกด
อ๋อขอโทษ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 
ไอเวน ไปเลยพวกเทพสงคราม
ตาเกมอีกแล้วตาเร็วเร็วเร็วดิเร็วดิ
กูจับปืนเลยกูจับปืนเลยกูไปละกูไปละเกมไวเกมไว
กูเอาเลยดิเอาเลยเอาเลย
stealth stealth เฮ้ยเฮ้ย
ไป
stealth ก่อน
ไป
อ่ะเตียวเตียวเตียว
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
มึง
เออไอ้สัสตอบตอบวอตอบวอ
มันตอบไงวะ
ไอ้เหี้ย alert หมดแล้วไอ้สัสช่างแม่งมัน
ตอบไงวะ
ไอ้เชี่ยอะไรยังไงไวะไอ้สัตว์
ใครควักปืน
มีคนยิงปืนไว้เหี้ย
อะไรได้ไงวะไอ้เหี้ย
มา ไอ้เหี้ยมามามาไม่เป็นไร เกมไวเกมไวเฮ้ยคุกกันหน่อยไอ้เหี้ยกูจะตาย
เฮ้ยสว่าน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเอาสว่านก่อน
อันนี้เป็นไอฟิวว่ากูยิงไอฟิวเฉยเฉยเลยเว้ย
เฮ้ยมึงจะเดินเตะมึงจะเดินเตะถุงอะพอ ไอ้เหี้ยกูก็
<laughs>
เก็บใหม่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันเก็บยากจังวะ
เอ้ยเดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งเอามาเดี๋ยวกูเอาสว่านออกมาก่อนสว่านออกมาก่อน
เอ้
ต้องเอาห่างจากพวกเรา
สว่านมาแล้ว
กูกูเจ็บคอกูเจ็บคอ
โอเควะ
ช่วงนี้มึงดูป่วยๆนะป่วยป่วยไปทุกคนเลยแต่
ไม่รู้อ่ะ
ชีพมึงเป็นโจรเต็มตัวแล้ววะ
กูเทพอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยกระเป๋ากูก็เด็นระเบิดหายไปเลย
<laughs>
ใครที่เก็บของใส่กระเป๋าเมื่อกี้กูขอโทษด้วยนะ มันไปหมดแล้ววะ
ไอ้สัสเอ้ย
กูจะตายวะ
กูจะตายไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นล้านเลย
เออ
ตำรวจยิงกูไม่เลิกเลยวะ
เออหลังวันนี้มันยืนจ่อยิงมึงไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
กูหลังหนาพอดีอ่ะ
เหี้ยเราเราต้องเราต้องได้ รอบนี้เราต้องได้ตังค์แล้วก็เราต้องมีตังค์เยอะๆเพื่ออัปเกรดตัวเราเว้ยมีปืนมีปืนดีๆใช้
อืมกูโดนฟิวยิงด้วย
ไม่กูยิงตัวข้างนอกอยู่
ไอ้ฟิวมันยิงกู
นึงไอ้เหี้ยนี่เพื่อนกูไอ้สัตว์
มีปืนดีๆใช้เวลเยอะ นั่นแหละเว้ยเป้าหมายแล้วเราก็จะไปใช้ชีวิตสงบสุขกันเว้ย
เอ้ยแต่เกมนี้มัน ไอ้เหี้ยใครบ่นเหี้ยอะไรวะอยู่ดี กูคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ระหว่างคนกำลังสู้กันเอาเป็นเอาตายเหี้ยใครบ่นเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ย
หยุดหยุด
ต้องใช้คีย์การ์ดเหรอเนี่ย
มึงจะทำ มึงจะทำกูประสาทเสียเว้ย
เฮ้ยกูว่า
มันเปิดไม่ได้อะ
กูว่ากูมีวิธีที่ไวกว่านั้นว่ะ
เอ้ยมีคีย์การ์ดใช่ไหม เอาคีย์การ์ดไหม
เออเอาเอาคีย์การ์ดไปใส่ดิ
อ๋อไอ้เขาบอกด้านบนด้านบนแป๊บนึงมันมีคนไปปิด
กูว่ากูจะไม่กูจะไม่เก็บของใส่กระเป๋าแล้ววะ
มึงจะทำอะไร
กูกูจะหยิบทีละอันแล้วเดินเข้ารถเลยวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ง่ายอันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยเว้ย
เออจริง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  กูด้วย เอ้ยเอางี้ไหมพวกมึงช่วยกันคุ้มกันตำรวจไหมส่วนกูกูกับไอ้เดี๋ยวเป็นสายหยิบเองเอาไปเถอะวะ
อะไรคือคุ้มกันตำรวจวะอะไรคือคุ้มกันตำรวจวะ
โอเคโอเค
มึงเป็นตำรวจกันเหรอเนี่ยพวกมึงเนียนอ้าวพวกมึงหลอกพวกมึงหลอกกูเหรอเนี่ยมึงเป็นตำรวจกันเหรอ
คุ้มกันตำรวจคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้ฟิวไอ้สัตว์มึงโดนยิงเป็นล้านเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ขอโทษขอโทษกูหลังหนาไอ้เหี้ยกูไม่รู้
ตาแดงแดง
หลังหลังไหนเหี้ยแล้วมันจะตายห่ามันก็จะตายพร้อมกูเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่มึงก๊อปปี้ท่ากู
กูก็พี่ท่ามึง อืมหยิบผ่านตู้กระจก
กูช่วยกูช่วย
รอเพเดวะเกมเนี้ย
ไอ้เหี้ยท่าช่วย
อ๋อ
เหี้ยมันมันมันเหมือนคนชักว่าวเลยว่าเมื่อกี้
<laughs>
กูกูคิดไปเองวะ ถ้าช่วยยังไง กูเห็นกูเห็นแป๊บๆมันคือยังไงวะ
เฮ้ย เหมือนเพชรกูแบบกระเด็นกระดอนใครมันวิ่งเก่งจังวะที่วิ่งโคตรเก่งเลย
เฮ้ยอย่าเดินเตะอย่าเดินอย่าเดินเตะเว้ย
เฮ้ยอย่าเดินเตะดิหลุด เชี่ยแม่มึง เงินทองเว้ย อย่าอย่า
เหี้ยเอา เหี้ย
แขนมันเป็นอะไรกันวะ
เออเดี๋ยว เอออย่าสติแตกอย่าเพิ่งยิงเพื่อน
ทำร้ายเจ้าหน้าที่เหรอ เฮ้ยหมดหมดแล้วปะ
ยังยังกูเอาหมดกูเอาหมด
โอ้โห
โอ้ย
แต่ เฮ้ยมึงมึงยิงกันไปเดี๋ยวกูขนเอง
ขนเหี้ยอะไรล่ะ
นี่ไงขนทองไอ้ไอ้ฟิว
อ๋อมึงดู
ไอ้เหี้ยมันติด
มึงเป็นสายตำรวจปะเนี่ย มึงเป็นสายตำรวจปะเนี่ยกูเริ่มสงสัยแล้วอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนมีคนทรยศอยู่ในเนี้ย
<laughs> มันติดไอ้เหี้ย
ไปไหมไปไหมไปเถอะเว้ยไปเถอะเว้ย
ไปเว้ย
มันพ่อมึงเข้ามาในรถตำรวจแล้วเว้ย รถตำรวจเหี้ยอะไรตำรวจเข้ามาในรถแล้วเว้ย
ไอ้ฟิว
ทำไมตังค์
อะไรวะ
ตังค์มันขึ้นขึ้นลงลงวะคือเหี้ยอะไรวะ
กู
ไป
ไปเลยไหม
นี่ไงกูเอา
ได้แล้วเว้ย
ไปเลยไหม
ทองเข้าเข้าเข้าไอ้นี่ไปวางหน้าร้านเต็มเลย มึงไม่เอากันเหรอทองเนี่ย
เกม crash ขึ้นมาเว้ยตอนนี้ตัวเกม
โอเค
crash มากเลยเนี่ย
เจ็ดหมื่นเราจะหายทันทีนะถ้าเกมแคชอะ
เอ้ย มึงอยากได้แค่นี้กันจริงๆหรอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้า
เฮ้ยรอบหน้าก็มีอีกไงมึงจะมึงจะเกษียณเลยเหรอรอบเดียว <laughs> รูปภาพอะ
แบกรูปมา
นี่ไงกด N ไฮแม่งเลย
ไอ้เหี้ยนี่แบกรูปมา
<laughs> มันน่าจะขายได้เว้ยเพื่อนมันมันขายได้เว้ย
เฮีย
มึงเชื่อกูดิวะ
เชี่ยเจ็ดหมื่นสี่
เห็นปะ
เฮียไฮแรกเอาตึงๆ
โอ้โห
เอาวะ
เฮ้ยซื้อของได้ด้วย
ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้ยโหซื้อซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเลย โอ้ซื้อได้ทุกอย่างเลย
ซื้ออะไรไม่ได้เลย
โอ้ยเหี้ยซื้ออะไรไม่ได้เลย
ซื้อได้แค่เกาะ